อันนี้ก็เป็นทางขึ้นไป อำเภอนาน้อย เส้นทางนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้ทางไปบ่อเกลือนะคะ แต่ว่าทางจะไม่ชันเท่าบ่อเกลือ แต่ว่าเส้นทางจะกว้างกว่าค่ะ ถนนหนทางก็ดีนะคะ ตอนนี้ก็อากาศ อากาศสวยงาม อากาศดีค่ะ ไม่ค่อยมีแดด ไม่ค่อยมีแดดค่ะ ตรงนี้สวยมากนะคะ นี่รถรถไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันทำการ ไปไปปากนายแล้วก็จะไปทะลุที่อุตรดิตถ์ค่ะ เส้นทาง เป็นเขาสูงชัน สลับ สลับซับซ้อน ไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ สวยวิวด้านวิวด้านซ้ายของเราสวยนะคะ
มาเซ็งแซ่
กำลังจะเห็นแต่ว่าต้นไม้ก็บังค่ะ เห็นแต่ขากางเกง
รถบรรทุก
ก็มีรถบรรทุกผ่านเรามาหนึ่งคันนะคะ จากที่เรามาหลายกิโลขวามือเขาบอกเป็นที่พักริมทางค่ะ ก็ ไม่ค่อยมีคนมาพักเท่าไหร่ เราก็ไม่กล้าจอด เราก็ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ คุณแม่ของเราเมารถค่ะกำลังนอนหลับตาทำสมาธิ มี daddy วรวัฒน์เป็นโชเฟอร์ เข้าโค้ง ตอนนี้กำลังเข้าโค้งค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แพขนานยนต์นะคะ เอ่อ มันเป็นทาง ทางที่จะเชื่อมไปต่อจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ มันอยู่ที่อำเภอปากนาย ซึ่งตอนแรกเราจะไปอำเภอปากคาดจังหวัดอุตรดิตถ์ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า จี พี เอส อ่ะมันพามาเส้นนี้ เรานึกว่ามันเป็นทางที่จะเชื่อมไปจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เลย แต่ว่ามันเป็นแพ แพขนานยนต์ ซึ่งเขาบอกว่าเราสามารถเอาเอารถอะข้ามแพได้แล้วมันจะ ก็ไม่รู้ว่า มันจะไปยังไง แต่ว่า มาแบบงงๆ มากับแม่ แม่ตกใจมาก แม่ว่าพากูมาทำอะไรที่ไหน แล้วแม่ก็เวียนหัว แล้วแม่ก็บอกว่าแม่หายเลย ตอนนี้ พร้อมกับรถคันนี้ ตอนนี้รถ ตอนนี้มีรถคันใหม่นะคะ ที่เขากำลังมา เราจะขึ้นเรือตรงนี้ค่ะ ข้ามไปอำเภอปากคาด โดยมีคุณพ่อรออยู่ ในร้านอาหาร อันนี้ อันนี้เป็นร้านอาหารบนแพ ระวัง ระวัง ระวังมัน มันตกนะ น้ำหนักเยอะ อันนี้เป็นร้านอาหารบนแพนะคะ สวัสดี สวัสดี ชาวบ้านที่นี่ก็ ก็จะอาศัยอยู่บนแพนะคะ ซึ่งแพเนี่ยก็จะเป็นบ้านเลขที่นั้นบ้านเลขที่นี้ ซื้อแล้วไง ค่ะ อันนี้เป็นร้านขาย ขายปลาอะไรนะ
ร้านขายปลาอ่าปลาซิวแก้วค่ะ
ร้านขายปลาซิวแก้วนะคะ
ค่ะร้านขายปลาซิวแก้วอบค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
อันละห้าสิบบาท
ค่ะถุงละห้าสิบบาท
ทำเองเหรอ
อร่อยค่ะทำเอง
ค่ะทำเองค่ะ
หาปลาแล้วก็
ค่ะ
อืม อันนี้สองร้าน
ไปซื้อปลาแห้ง
อันนี้ อันนี้บ้านอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ อยู่ อยู่บนเรือแล้วก็พายเรือมานะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
แต่ปลาปลาก็ซื้อเขามา ซื้อแห้งมาค่ะ
ว่าชิมได้ชิมดูแล้วอร่อย
ตัวเล็ก ก็เอามาอยู่ด้วย
อืม
อยู่ด้วยลูก
อ๋อ
กี่ขวบแล้วเนาะ
อยู่อย่างนี้เหรอ
ขวบขวบห้าเดือนค่ะ
อย่างนี้ไปโรงเรียนที่ไหนคะ
อ่าโรงเรียนอ่าเขาจะมีรถรับส่งมารับโรงเรียนบ้านน้ำเราค่ะ
โอ้อร่อยนะ
มารับที่ท่านี่ค่ะ
อร่อย
อืม มารับที่ท่า
มารับที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อยอยู่
ไปยังเนี่ยเขารออีกเหรอ
ก็มีรถมาเรื่อยๆอยู่ อันนี้คือพ่อขับรถมาแบบงงๆพ่อ
น้ำตาลใจเป็นใจ
ไม่ไม่อันนี้ไม่ข้าม หมรถหมอโค้ง อ๋อ
อ๋อ
โอ้โหมีรถเก๋งอีกคันนึงอยู่
จ้ะ
แล้วเรานั่งไหนอ่ะ นั่งตรงนั้นใช่ไหม
ก็ยืนจ้ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยดี อันนี้ก็เป็นแนวทางปฏิบัตินะคะ ตรงนี้ มีนักท่องเที่ยวมาตลอดนะ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่ามันมีอย่างนี้ด้วย นี่
เอาอีก เจ้าแล้วถุงน่ะ
เอาอย่างละ
ปลาสดๆไปนะ
อันนี้เป็นปลาสดๆนะคะ ไปไหนมา ไปไหนมาครับ ไปไหน <laughs> ก้มหน้า <laughs> เขินเหรอ
บอกก่อนบอกให้ไปไหนมา
ไปไหนมา
มาขายปลาครับ บอกก่อน
ข้าวปลา
ขายปลา ขายปลามาจากไหนครับ
มาจากที่แพครับ บอกก่อน
เอ้าทำไมไม่พูดไม่จา
เดินไปไปขอปลา
นี่ปลาอย่างห้อง
หัวหนามปลา
ปลากดปลาอย่างนี้นะครับ
ปลากดกะ
ขาย อยู่ใช่ไหมคะ
ปลากดขายจะไร
ไปเลยปลา
นี่
เอออย่างนั้นอ่ะขายจะไร
นี่โลร้อยหกสิบครับ
หกสิบ
สองตัว
สองตัวนั่นกิโลนะ
นี่ก็ว่านะครับเดี๋ยวสั่งเขาก็ได้ครับ
ปลาจะอื่นไหมกะ
มันจะมีประเภทปลามันนะครับ ปลาเปี้ยปลา
ปลาเพี้ยพอแล้วปลาเพี้ย
เร็วๆไปหาพี่นี่
มันยังได้แต่ปรากฏ
นี่ได้ปลากดอ่ะ
ปลากา อ๋อนี่นะครับ
ไหนดูปลาเพี้ยนะ
ตัวใหญ่นะ
นี่คุณจะกินป่ะเนี่ยปลาเพี้ย
ไม่เอา
ปลากา
นี่ปรากฏใหญ่จริงนะ
ไปแล้วมึงไปลงอย่างพ่อกูนั่น
นี่ครับเอานี่เหรอ
เอาไหม
อันนี้
ปลาขว้าน่ะแล้ว
เอาปลากดเนี่ยเอา
ตัววัว
ร้อยหกสิบ
อันนี้เติมน้ำมันถังน้ำมัน โซฮอลเก้าห้าลิตรละยี่สิบห้าบาท เป็น อ่าบ้าน บ้านของชาวบ้านต่างๆนะคะ ที่ตรงนี้คือเขาอยู่จริงๆเลยนะคะ เขาอาศัยอยู่บนแพกันค่ะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ เราจะ ข้าม ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง อำเภอปากคาด ก็ระหว่างนี้เราก็รอ เขาบอกว่าจะมีสองคันค่ะ รอรถเก๋งอีกคันหนึ่ง ตอนแรกก็ ตื่นเต้นมากว่า เรากำลังจะไปที่ไหน เพราะว่าเห็นใน จี พี เอส ว่าแพขนานยนต์แพขนานยนต์ เราก็นึกว่าจะเป็นทางที่ผ่าน ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้ว อยู่บนแพแล้วนะคะกำลังจะ ข้ามไป ที่อำเภอปากคาด เขาบอกว่าใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ เขาบอกว่าใช้เวลา สิบห้า นาทีก็จะถึง น่าจะเป็นอำเภอปากคาดนะ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ชิวๆเรื่อยๆอยู่บนเรือ มันก็จะเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะคะ คุณแม่กับคุณพ่อกำลังนั่งรอเรือ รอเรือเข้าฝั่ง เรือเพิ่งออก ตอนแรกแม่เป็น วิงเวียนหนักมาก เพราะว่าเราผ่านอำเภอห้วยนาน้อย นาน้อยจังหวัดน่านมาแล้วภูเขาเยอะ พอมาถึงตกใจเห็นแพหาย เวียนหัวเลย เพราะว่ากลัว แต่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ บรรยากาศโดยรอบก็
เป็นประสบการณ์พิเศษ
ประสบการณ์พิเศษ
แล้ว
<laughs> ดีนะ
เอาเป็นลูกโฆษณาลูกโฆษณาให้
บ้านของชาวบ้านนะคะ ที่อาศัยอยู่ริมน้ำทุกคนเขาก็จะใช้ชีวิตเหมือนเป็นบ้านหลังนึงเลย แต่แค่มันมันอยู่บนน้ำแค่นั้นเอง แล้วก็จะมีการพ่วงไฟฟ้าจากจากบนดินมา แต่ว่าเขาก็จะอาศัยว่า ให้บ้านเนี่ยอยู่ใกล้ฝั่งมากที่สุด เพื่อการพ่วงไฟฟ้าที่ที่ที่ง่ายที่สุดนะคะเอ่อก็มีไฟฟ้ามีการคมนาคมมีอะไรแบบ สะดวกสบายอ่ะดี แล้วก็ เขาก็ทำทำอาชีพ ออกเรือหาปลา อะไรประมาณนี้ จุดที่เราอยู่ก็จะอยู่เหนือเอ่อเขื่อนสิริกิติ์นะคะ จะเป็นอยู่อยู่ด้านหน้าเขื่อนนะคะ แล้วก็ อยู่ด้านหน้าเขื่อน ชาวบ้านก็อยู่ข้างบนค่ะ มีบ้านอยู่ข้างบนด้วย ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ เรามาจากทางโน้น เราก็กำลังจะขึ้นตรงนี้ ไปจ้า กำลังจะขึ้นรถแล้ว ไปแล้วนะคะ โชคดีค่ะ พ่อต้องหักขวานะ อึบ เดี๋ยว เรากำลังจะ ออกจากแพนะคะ โดยมี เจ้าของแพ
คอยอำนวยความสะดวก
คอยอำนวยความสะดวกค่ะ น่ารักมาก
อ่าโอเคนะสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Oh, let me up with a bright smile on now.
ขับรถมาเมื่อสักครู่
Put me in the dark, so won't get lost now.
นี่ ตามนี้วันนี้มีรูปร่าง
To the moonlight, I see you are real right now.
แม่น้ำ อันนี้เป็นถนนนะคะ หลังจากที่เราลงมาจากแพแล้ว แพขนานยนต์นะคะ เอารถลงมาก็ถนนจะเป็นประมาณนี้นะคะ มีขรุขระบ้างประมาณแค่กิโลสองกิโล แล้วก็พอตรงมาก็เป็นถนนดีหมดเลย ทางก็มีเทือกเขาบ้างโค้งบ้าง แล้วก็กำลังจะมุ่งสู่อำเภอน้ำปาดนะคะ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่อำเภอจังหวัดอุตรดิตถ์